สวัสดีครับ สวัสดีครับมาปัง สวัสดีครับพวกเรานะครับผม วันนี้มาเดินแบบกับเสื้อกล้าม tomchic นะฮะ อยากจะบอกว่าเป็น เป็นแบรนด์เสื้อกล้ามที่ใส่ดีจริงๆนะคะผมสามารถใส่ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นแนวร็อกแนวฮิปฮอปแนวพังแนวป๊อปบ้าบออะไรคุณสามารถใส่เสื้อกล้ามนี้ บางวันก็แบบว่าคือบางคนที่แบบทรงใหญ่ทรงโตอะไรไม่ต้องห่วง บอกได้เลยว่าอันนี้เก็บอยู่แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะผมยังไงก็ฝากไว้ด้วย นี่น้องครูนะคะผมคนดังที่ จังหวัดภูเก็ตเฮ้ ของหยกคนดังที่รังสิตเฮ้ ดอนเมืองมาปากแบงกี้บางแคเฮ้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสมาชิกกันดีกว่าอันนี้ อ่าอันนี้ช่างแต่งหน้าของเราหนิงหน่องนวลน้องนั่นมาเมื่อไหร่ทำไมไม่ทักไม่ทายหรือจำไม่ได้ว่าฉันชื่อนิมน้อง อ้าย บอกเลยอ่ะ นะฮะอันนี้ก็อีกสาวสวยขวัญใจ ของคนนี้ แอ เขาเขาไม่รู้เลยเขารู้กันทั้งโลกแล้วเชื่ออ่ะสองคนนี้คู่จิ้นคู่เห็นน้ำใหม่กูบอกมึงขึ้นกล้องแฟนหนู ดูดีนะคะนี่ก็วันนี้มาปางนะคะ นี่เจ้าของนะคะพี่มิ้นกับพี่จีนนะคะเจ้าของแบรนด์ tomchic นะคะอุดหนุนพี่เขาด้วยเพราะว่าพี่เขาคือเจ้าแรกที่ทำเสื้อกล้ามทอมบอกเลยว่าใช้ดีวัสดุดีคุณภาพดี อะ เออเห็นป้าบอกแล้วเก็บอยู่แน่นอน เรามาดูน้องๆในแบบกันบ้างนะคะผมวันนี้ได้รับเกียรติจากน้องๆหลายๆท่านเลยนะฮะ หน้าตาน่ารัก จริงๆอ่ะเห็นแบงค์เงียบๆเนี่ยแบงค์อยากกินทุกคนเลยนะครับผม นะครับผมอ่าทักทายทักทาย ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ แบรนด์ tomchic ด้วยละกันนะครับ ลาไปก่อนนะฮะ ฮะ